กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าบนโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวครับ เมื่อมีการออกมารุมสาปเน็ตไอดอลชื่อดังที่ล่าสุดออกมาขายยาลดน้ำหนัก แต่เบื้องหลังมีการแฉฉ่ำว่าเธอนั้นไปผ่าตัดกระเพาะไปกลืนบอลลูนมา
เน็ตไอดอลที่ไปผ่าตัดกระเพาะแล้วออกมาขายยาลดน้ำหนักเนี่ยผมจะบอกให้ว่าทุเรศมาก คุณนี่แม่งโคตรแย่หลอกลวงผู้บริโภคแบบสุดๆนะ ผมพูดในฐานะหมอนะครับว่ายาลดน้ำหนักที่แท้จริงเนี่ยไม่มี ตัวที่เขานิยมใช้กันเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นยาเบาหวานกันอยู่นะครับ ไอตัวอื่นเนี่ยแม่งออกฤทธิ์ที่สมองนะฮะคือเดิมทีเนี่ยสมองอาจจะไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยแม่งไม่ดีหนักกว่าเดิม แล้วยาลดน้ำหนักตัวอื่นมีอะไรที่ work อีกอะกินแล้วไม่โยโย่อะคำตอบคือไม่มีไม่มีสักยี่ห้อเลยที่ไม่ไม่โยโย่อะผมพูดแทน เอ่อในฐานะที่ผมไม่ได้เป็นคนขายยาลดน้ำหนักนะผมขออนุญาตมาเตือนสติทุกคนเลยเพราะว่า วันๆเนี่ยผมเจอแต่คนที่ไปกินยาลดน้ำหนักมาแล้วก็บ้งกันมาหมด ระยะยาวไม่เคยเห็นมีใครผอมจริงๆจังๆสักคนน่ะสู้บอกให้เขาไปตัดกระเพาะเนี่ยยังดีกว่าแต่ทีเนี้ยหลายๆคนที่เกณฑ์มันยังไม่ถึงจะการจะตัดกระเพาะอ่ะคุณคิดว่ามันมีทางลัดอยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอครับที่ว่ากินได้เยอะไม่ต้องออกกำลังกายกินยาลดอย่างเดียวแล้วผอมอ่ะมันไม่มี สู้เอาเงินไปซื้อไฟเบอร์มากินเพิ่มโปรไบโอติกในลำไส้เนี่ยยังจะมีประโยชน์กว่านะการที่ คุณแบบหลอกลวงผู้บริโภคแบบเนี้ยมันเป็นเงินร้อนคุณอย่าคิดว่าเงินจากการพนันเพียงอย่างเดียวหรือว่ายาเสพติดเพียงอย่างเดียวนะครับที่เป็นเงินร้อน เงินใดๆก็ตามที่ได้มาจากการทุจริตเนี่ยแม่งเงินร้อนทั้งนั้นแหละคุณไม่เจริญยั่งยืนหรอก แล้วในปัจจุบันเนี่ยยังมีคนเชื่อการรีวิวจากเน็ตไอดอลต่างๆแบบนี้อีกมากมายนะฮะคุณรู้ไว้อย่างหนึ่งเลยว่าของพวกนี้มันใช้เงินซื้อได้คือยิง ad เนี่ยล้านหนึ่งอ่ะกำไรก็เพิ่มมาล้านหนึ่งแล้วนะเขาก็เล่นถมงบลงไปว่าอ่ะงั้นยิง ad สองล้านแล้วก็ขายได้ยอดเพิ่มขึ้นเขาก็ยิงกันไปนะฮะก็มอมเมาประชาชนผมแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ในการดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มที่ออกฤทธิ์ที่สมองหรือว่ายาไทรอยด์ใดๆก็ตามเนี่ยส่งผลเสียระยะยาวกับตัวคุณแน่นอน ให้ความรู้คนไข้ไปออกกำลังกายยังจะดีกว่าคุมอาหารกินคีโตกินทำ ไอ เอฟ อะไรเนี่ยมันยังมีประโยชน์สักกว่าการที่เราออกมาขายยาลดน้ำหนักหรือว่าคุณไปขายอย่างอื่นก็ได้คุณผอมแล้วนี่คุณหล่อแล้วคุณสวยแล้วอ่ะไปขายอย่างอื่นนะครับ
แน่นอนว่าการออกมาวิจารณ์ดังกล่าวคำค้นหามันก็ไปขึ้นที่เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ ติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังและแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเพราะว่าล่าสุดเธอก็ออกมาขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักพร้อมกับหุ่นที่ดูเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดจนล่าสุดครับเจ๊ตับต้องออกมาชี้แจงว่าเธอนั้นไม่ได้กลืนบอลลูนไม่ได้ผ่าตัดกระเพาะโดยบอกว่าคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะคะเสพข่าวอย่างมีสติขอบพระคุณมากค่ะ
มาค่ะเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะคะ อันนี้คือไปไล่หาคลิปมาให้เลยนะ ดีที่แบบว่าถ่ายเก็บไว้ตลอด แต่ว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าจะได้พูดทีเดียวเนาะเพราะบางทีก็แบบอยากเล่าอยากคุยด้วย เพราะคนถามเรื่องกลืนบอลลูนเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเล่าไปเลยนะคะ นี่ ไม่ใช่จะลดง่าย ๆนะคะ กว่าจะลดได้ ทั้งปรึกษา ทั้ง test แล้ว test อีก จริงๆมีใหญ่ก่อนหน้านี้ด้วยนะ แต่นี่ก็คือใหญ่จุกอยู่เหมือนกัน นี่นะคะ ก็เก็บไว้นะ อันนี้คือช่วงแรก ๆเลยนะคะ ก็เริ่ม test ไปนะคะ แล้วก็เบาอาหารนะคะ อดอาหาร แล้วเวลาไขมันเราเยอะๆเนี่ยมวลร่างกายเราแบบว่าไขมันเยอะลดไว จริง ๆ ไม่ได้เพิ่งมาลดตอนหลังที่เห็นแล้วผอมเลยนะคะ เริ่มมาตลอด แต่มันไม่เปลี่ยนแปลงไง เพราะมันต้องค่อยๆ เนี่ยหัวแดงแล้วก็คือเริ่มมาตลอดเลย จนเจ๊ตับเอสออกมานะคะ จากที่เริ่มคุมอาหารก็มีแดก อันนี้กินในไลฟ์เลยแบบตอนตีสองด้วยขนมก็คือกินปกติ ไลฟ์ขายเปิดตัววันแรกยังกินเลย แต่ว่าในกล้องอาจจะเห็นแค่ส้มตำนะ แต่ก็คือกินหมดแหละ อันนี้ก็เลยรวบรวมคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะบอกว่าเจ๊ตับกลืนบอลลูนหรือเปล่า ถ้าไม่กลืนกินให้ดูหน่อย บางทีไม่ได้ลงคลิปกินไม่ได้แปลว่ากลืนบอลลูนนะคะ เจ๊ตับยืนยันว่าไม่ได้กลืนบอลลูนไม่ได้ผ่ากระเพาะ คลิปนี้ถ่ายตั้งแต่พุงยังแบบอย่างนี้อยู่เลย ย้อนไปให้ดูนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่ามันสลายหรือเปล่า อันนี้บีบคำหาให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ได้ผ่ากระเพาะด้วย ไม่ได้กลืนบอลลูนด้วย ใต้ล่างนี้จะเป็นแผลผ่าตัดคลอดลูกนะคะนมัดแล้วก็จะแบบบอกในไลฟ์ตลอดเลย เวลาคนถามก็จะคอยเปิดพุงในไลฟ์ให้ดู แล้วก็คอยตอบมาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ว่างมาดูไลฟ์เนาะ อันนี้ก็คือนั่งขายของก็คือกินกี่โมงกี่ยามถ้าหิวก็คือจะกินนะคะ เพราะว่าเจ๊ตับแบบเซ็นสัญญาไว้ที่ หกสิบห้า กิโล พอเจ๊ตับครบ หกสิบห้า กิโลแล้ว เป้าหมายครบแล้ว ก็คือชิลได้เลย แต่ก่อนจะเซ็นสัญญาเจ๊ตับตั้งใจจะมีลูกปีหน้าอยู่แล้วนะคะผ่าคลอดมาของเจ๊ตับเป็นเบาหวานในครรภ์นะคะ มีลูกต้องรอหลังสี่ปี ซึ่งปีนี้เนี่ยอีกประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยวันเกิดนมัดครบสี่ขวบแล้ว เจ๊จะปล่อยมีลูกกันปีหน้า ถ้าน้ำหนักตัวเยอะเลือดในน้ำตาลเยอะเป็นเบาหวานไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะ มันเสี่ยงต่อเด็ก อันนี้เคยเล่าไปบ่อยแล้วเรื่องนี้นะคะ เจ๊ตับก็เลยเออถ้าหกสิบห้าแล้วถ้าท้องอีกแล้วกินเยอะอีกแล้วขึ้นอีก กลัวว่าจะเป็นเบาหวานในครรภ์ตามมานะคะ ก็เลยตั้งใจลดอีกแต่ระหว่างลดนี้บอกตัวเองไว้ว่าจะไม่กดดันจะไม่กดดัน จะกินขนมเวลาหิว จะทำทุกอย่างปกติ มันก็ลดเรื่อยๆของมันนะคะ แต่อาจจะช้ากว่าแรกๆ เพราะเหมือนไขมันมันก็ลดลงแล้ว มันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อ จริงๆแล้วเจ๊อยากจะลดให้ถึงห้าสิบห้า แต่ก็ไม่อยากกดดันตัวเองเพราะว่ากลัวเครียด ก็เลยกะว่าเรื่อยๆ แล้วปีหน้าเราก็ค่อยปล่อยมีน้อง อันนี้คือวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนจะเซ็นรับนะคะแล้วเวลาก่อนเซ็นรับสัญญา ก่อนจะเป็นพรีเซนเตอร์ใครอ่ะ เจ๊จะต้องไม่ติดสัญญาตัวอื่น เพราะฉะนั้นเจ๊ต้องเคลียร์ทุกแบรนด์หมดแล้ว ให้ดูว่าเจ๊เริ่มรับตั้งแต่ตอนไหนนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายเก็บตลอดเลย อันนี้จะสังเกตได้ว่าแขนเจ๊เริ่มเหี่ยวแล้วเห็นปะ แต่ว่าเจ๊ยอมรับได้อยู่แล้ว เพราะว่า คนอ้วนอะเนาะพอมันลดปุ๊บแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายอะเราใช้คุมอาหารต้องมีเหี่ยวมีย้อยเป็นธรรมดาเจ๊ก็เลยกะว่าถ้าครั้งไหนมันเริ่มลดยากเราค่อยเข้าฟิตเนสแต่ถ้าครั้งไหนที่มันยังได้อยู่เราก็จะไม่เข้าเพราะตอนนั้นขี้เกียจแล้วก็รู้สึกว่าเรายังไม่มีเวลาด้วยเพราะต้องทำงานหลายอย่างส่วนอันนี้นะคะคนเริ่มถามเยอะเรื่องบอลลูนเจ๊ก็ไปตรวจมาไปส่องมาให้แล้วนะคะว่าไม่ได้กลืนแล้วหนูก็ไม่ได้ตัดกระเพาะด้วยให้ดูเลยว่ากินตลอดแต่แค่ไม่ได้ลงนะคะหรือส่วนใหญ่กินในไลฟ์สดแทบจะทุกเวลาเลยที่เจ๊แบบกินนะคะแล้วเจ๊ก็จะแนะนำตลอดว่าอย่าอดอาหารเช้านะอย่าหักโหมเอาเท่าที่ไหวใครอยากลงเร็วอย่าลืมไปออกกำลังกายนะพักผ่อนให้เพียงพอเจ๊คอยบอกในไลฟ์ตลอดใครอยากลงไวก็ลองคุมอาหารดูเอาที่เราไหวค่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเองเพราะว่าถ้าเรามีวินัยอ่ะเราไม่ต้องพึ่งตัวช่วยเลยค่ะเจ๊บอกในไลฟ์ตลอดว่าเฮ้ยถ้าคุมได้มีวินัยนะไม่ต้องใช้ตัวช่วยหรอกลองก่อนแต่เป้าหมายของเจ๊ที่วางแผนไว้คืออยากมีลูกปีหน้างานพอมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะเราก็ต้องอดทนแล้วก็มีวินัยแต่เจ๊ก็ยังจะกินเหมือนเดิมเพราะว่าเจ๊เป็นคนชอบกินแล้วก็จะไม่อดเพราะว่างานที่เราทำแต่ละงานมันต้องมี energy ตลอดเวลามีพลังไลฟ์เล่นกับคนนู้นคนนี้เวลาที่เจ๊ไม่ได้กินแล้วอดเนี่ยมันเหมือนคนไม่มีแรง energy มันไม่มาหัวสมองมันไม่แล่นเพราะคนเราต้องใช้พลังงานเจ๊ก็เลยเลือกที่จะกินไปด้วยถ้าบางครั้งรู้สึกว่ากินเยอะเกินไปฟรีสไตล์เกินไปเจ๊ก็ค่อยไปออกกำลังกายตอนเย็นออกกำลังกายแบบไม่ประจำนะคะเพราะว่าไม่ไหวเช่นแบบเหวี่ยงฮูลาฮูปสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยวันไหนกินขนมเยอะก็ไม่กินข้าวเย็นแทนส่วนอันนี้เอามาให้ดูเฉยๆนะคะหลายคนบอกเจ๊ไม่กินตับเลยจริงๆกินทุกวันเจ๊ถึงบอกว่าบางทีอ่ะเจ๊กินอยู่นะแต่แค่แบบบางทีไม่ได้ลงเพราะว่าเราชอบกินตับมากการกินอาหารของเจ๊ก็เหมือนกันที่เจ๊ไม่ได้ลงคลิปกินไม่ได้ว่าเจ๊ไปกลืนบอลลูนถ่ายไว้เยอะมากหอยทงหอยทอดคือกินหมดเลยเดี๋ยวเจ๊จะไล่ย้อนไลฟ์ให้ดูเลยนะคะไปรวบรวมมาให้เลยนะเพราะว่ากินตั้งแต่ต้นจนแบบว่ามาถึงทุกวันนี้จริงๆไม่สามารถทำให้ตัวเองอดข้าวได้แต่ถ้าช่วงแรกๆนะคะเจ๊จะเน้นเป็นอกไก่บางครั้งก็กินกะเพราตับเนี่ยแหละแต่ว่าเอาข้าวน้อยหน่อยทุกไลฟ์คือเนี่ยส่วนมากจะแบบว่าตื่นเช้าแล้วหิวข้าวนั่งขายของอยู่ก็คือกินก็คือเล่นกับ เอฟ ซี ปกติเลยยังใช้ชีวิตอยู่แบบปกติอยู่นะคะกินเสร็จแล้วก็กินต่อด้วยคือเรียวๆของเราปกติเลยนั่งคุยนั่งขำปกติคนเข้ามาถามบ่อยค่ะว่าได้กลืนบอลลูนไหมได้ผ่ากระเพาะไหมเจ๊ก็ตอบในไลฟ์ตลอดพอก็เข้าใจว่าบางทีเป็นคนใหม่ๆเข้ามาถามเนาะเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าเรานั่งกินข้าวนั่งกินกลางคืนบางวันกินขนมเพราะแบบบางทีเรากินไปแล้วอะและเรากินอาหารเสริมของเราต่อมันก็ขี้ตอนกลางคืนหรือบางครั้งมันก็ไม่หิวพอเจ๊จะพยายามแบบคุมอยู่เสมอว่าเฮ้ยวันนี้เรากินเยอะนะแต่ว่าอย่ามากไปกว่านี้หรือบางวันก็ไม่หิวเลยแถมยังไปขี้ตอนกลางคืนอีกแต่ละคนนะคะใช้ชีวิตต่างกันอยู่แล้วการนอนการพักผ่อนการทำงานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะให้มันลดเหมือนกันน่าจะยากบางคนอาจจะไว บางคนอาจจะช้าหรือบางคนอาจจะไม่ลงเลยก็ได้ จริงๆแล้วถ้าเจ๊จะทำนะ เจ๊ทำไปนานแล้วค่ะ เจ๊ไม่ต้องมารอให้รับแบรนด์พรีเซนเตอร์ก่อน เนี่ยแล้วดูดิเมื่อกี้เจ๊ลงคลิปสวยๆใช่ปะแล้วดูในไลฟ์เป็นชั้นข้างหลังบ้าง เสื้อในโผล่บ้าง เจ๊ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าเจ๊ปล่อยตามธรรมชาติที่เป็นตัวของตัวเองเลยอะบางคนก็บอกว่าโอ้โหดูดิคลิปนี้สวยเลยแต่ว่าข้างหลังเบี้ยว เจ๊ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเจ๊ห่วงภาพลักษณ์ว่ามันจะไม่สวยไม่ผอมไม่เรียว เจ๊ไม่ไปโยกสนั่นแบบนั้นในไลฟ์หรือทำคลิปตลกลงหรอก ต่อให้เราจะผอมขึ้นสูงลงเตี้ยลงถ้ามันเป็นเรา มันยังมีความตลกสนุกอยู่ยังไงก็เป็นเรา เห็นเหนียงที่ไลฟ์ปะเนี่ย ถ้านั่งเอยกินเอยนั่งกินแพนเค้กคือเจ๊แบบปล่อยจอยๆเลย คนถามอีกก็เปิดพุงอีกเนี่ยเปิดกันไป แล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่า เคยเห็นคลิปเจ๊กลืนบอลลูน ขนาดตัวเจ๊เองยังไม่เคยเห็นเลยอะแถมไปเอาใบรับรองมาให้ดูอีก ส่วนอันนี้นะคะ เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ต้องออกกำลังกายแล้วเพื่อให้ firm นะ เจ๊ก็บอกคนในไลฟ์เลย แล้วดูดิวันรุ่งขึ้นกูไปเลยค่ะ แล้วก็ลง story ด้วยนะ ไปออกกำลังกายอยากจะหนีกลับบ้านเลยเพราะปวดตัวเล่นไม่เป็น ต้องหาเทรนเนอร์นี่วันที่สองไปเหมือนกัน สรุปไปเล่นน้ำกับลูก ไปนั่งกินข้าวกับลูกเนี่ยเจ๊ก็ยังใช้ชีวิตปกติของเจ๊ นั่งกินตับเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวเจ๊จะพยายามไปเข้าฟิตเนสออกให้ได้ จะได้ firm firm บางทีเจ๊ก็ถ่ายคลิปขายสวยลง บางทีก็ยังปล่อยตัวแบบเนี้ย เจ๊ถึงบอกว่าเจ๊ก็เป็นตัวเองนั่นแหละ อันนี้ให้ดูแผ่นรัดพุง จริงแล้วมันคือกางเกงในเก็บพุง อันนี้ใส่ตั้งแต่สมัยไหน ใส่มาตั้งแต่แรก ๆ อยู่แล้วตั้งแต่สมัยก่อนเลย เพราะว่าเหมือนคนท้อง แล้วมันใส่สบาย แต่ก็ขอบคุณนะคะ บางคนก็มาบอกให้ว่าแบบเออ คนละคนกันเลยค่ะ นั่นไม่ใช่เจ๊ตับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ๊จะมาทำเป็นคลิปเดียวค่ะ เลยรวบรวมมาให้แล้ว งานเจ๊มีหลายอย่างต้องทำต้องไปเลี้ยงลูกอีก ไปถ่ายคลิปทำคลิปคิดโปรโมชั่นอีก ก็ขอรวบรวมไว้ที่คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยที่แบบดูจนจบเนาะ เสพข่าวสารอย่างมีสตินะคะ คอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งพื้นที่ของคนอื่นและตัวเองนะคะ และเจ๊ตับก็จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขตลกต่อไปจ้า ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณให้เกียรติกันค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างไรก็ตามครับ หลังลงคลิปชี้แจงก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าสำหรับคนที่อยากเห็นคลิปเจ๊ตับกลืนบอลลูนนะ คือเขาลงคลิปมานานหลายเดือนแล้ว และเขาก็มาขายยาลดน้ำหนัก พอมาขายยาลดน้ำหนัก ก็ลบคลิปกลืนบอลลูน หรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่ว่าใครที่บอกเจอคลิปกลืนบอลลูน หรือมีคลิปก็เอามาลงได้เลย เพราะหลายคนหาไม่เจออยากรู้เหมือนกันที่พูดพูดมาจริงหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันนะครับ